สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะมิสเตอร์พงษ์และเพื่อนที่ชอบรถแต่งจัดทรงนะฮะต้องวางใจมิสเตอร์พงษ์นั่นเองนะวันนี้ผมอยู่กับไทเทเนียมครับ คันนี้เป็นรถเอเวอเรสต์นะเป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะครับที่ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาเป็นตัวที่ท็อปที่สุดนะในระดับของเครื่องยนต์ สองพัน นะฮะไทเทเนียมคันนี้นะครับ เป็นสีดำและคุมโทนแบบ all black เลย คันนี้พิเศษตรงเขาแต่งเกือบครึ่งล้านนะแต่งสุลต่านแล้วมีการเคลือบเซรามิกนะให้รถเนี่ยดูเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะแบบที่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้เลยนะครับและคันนี้ครับเขาแต่งอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ เริ่มต้นนะครับที่ด้านหน้าก่อนเลยนะด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเขาเปลี่ยนมาเป็นกระจังหน้าแบบแมสแม็กนะตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบซี่ห่างๆแบบนี้เนาะให้อารมณ์แบบสปอร์ตและแบบดุดันมากๆเลยนะถ้าท่านผู้ชมได้ดูจากกล้องตรงนี้เนี่ยดุดันมากๆแต่ไอซี่ที่ห่างเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าเขามีในส่วนของตัวตะแกรงรังผึ้งนะฮะที่เป็นตัวพลาสติก ป้องกันนะครับเศษกิ่งไม้หรือว่าเศษก้อนหินอะไรต่างๆที่จะดีดกระเด็นเข้าไปโดนอุปกรณ์หรือว่าอะไหล่ที่อยู่ในห้องเครื่องนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะปลอดภัยแน่นอนนะครับเขามาพร้อมกับการสร้างความโดดเด่นนะฮะด้วย มินิ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ แบบนี้นะคันนี้เนี่ย เลือกเป็นมินิ แอล อี ดี ที่เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเลือกเป็นสีเหลืองได้นะครับและมีการเพิ่มความพรีเมียมนะด้วยการเติมม้ามัสแตงครับนี่ฮะเป็นม้ามัสแตงที่เหมือนกับรถพี่ใหญ่เลยเป็นรุ่นมัสแตงนั่นเองนะแบบเดียวกันเลยนะครับมีความพรีเมียมแล้วก็ทำเป็นสีเงินแบบนี้เนาะ ด้านข้างครับเขายังมีตัว Square แอล อี ดี มาให้อีกสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้เลยโดดเด่นมากๆกระจังหน้าตัวนี้พอใส่เข้าไปแล้วอารมณ์ของรถมันก็ดูเปลี่ยนนะครับเป็นเพิ่มความดุดันดูสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นไทเทเนียมนะครับตัวนี้เป็น โฟร์ wheel drive ให้ตัวไฟหน้ามาเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะฮะตัวไฟ Matrix แอล อี ดี หรือที่เรียกกันว่าไฟหน้าแบบอัจฉริยะนั่นเองนะฮะ ไฟหน้าอัจฉริยะยังไงฮะเขาเปิดไฟได้เองยกไฟสูงเองนะครับรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็คก็ทำได้เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ คันนี้นะครับ ขับระยะใกล้กับระยะไกลเนี่ยเขาจะรวบรวมมวลแสงได้ด้วยรวบรวมมวลแสงเพื่อให้ยิงไฟให้มันไกลขึ้นเวลาเราขับเร็วทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองหรือถ้าเราขับช้านะฮะ มวลแสงของเขาเนี่ยจะรวบรวมให้ยิงในพื้นที่ที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆทั้งเวลาที่มีรถสวนมานะครับแล้วเขาเปิดไฟนะครับไฟเนี่ยตกกระทบที่กล้อง เอ ดาส นะครับตัวรถเนี่ยยังดับไฟบางดวงนะดับไฟบางดวงเพื่อไม่ให้ไปแยงตารถฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราสตาร์ทรถนะฮะเวลาที่เปิดไฟเวลาที่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะ calibrate ไฟนะครับ calibrate ไฟเพื่อหาองศาเพราะรถเราบางทีทุกหนักทุกเบาไม่เท่ากันเนาะหน้าเชิดหน้ากดต่ำเขาจะหาองศาที่อยู่ในระนาบที่ พอดีที่สุดกับผู้ขับขี่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ถัดลงมาครับผมในส่วนของการตกแต่งเนาะ มีการใส่ชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่งแบบ เอ เค ซี ในเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับตัวชุดแต่งตัวนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปก็เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะทั้งยังไม่ได้ตกแต่งเพิ่มอะไรมากมายอีกด้วยนะครับชิ้นงานเนี่ยเขาติดที่กันชนหน้านะครับอยู่ใต้ร่างแบบนี้เลยนะครับเป็นลิ้นต่อใต้กันชนนั่นเองนะครับแล้วก็อารมณ์ของตัวสเกิร์ตที่ติดมาเนี่ยก็จะดูสปอร์ตนะครับดูสปอร์ตแล้วก็ดูพรีเมียมเนาะ เรียกอีกอย่างว่าเรียบหรูดูแพงนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวครอบไฟตัดหมอกนะครับที่มันดูเป็นแบบแบบนี้นะฮะทำให้ตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าของเขาดูมีมิติมากขึ้น เซ็นเซอร์ทุกจุดยังใช้งานได้ตามปกตินะครับเพราะว่าในการติดตั้งเนี่ยเราจะไม่ให้รบกวนเซ็นเซอร์ของตัวรถแต่อย่างใดเลยนะเพราะเซ็นเซอร์ของ Everest เนี่ยค่อนข้าง sensitive มากๆนะครับตัวรถนะเข้ามาพร้อมกับตัวกล่องเนี่ยนะครับที่เป็นกล่องดำนะหรือเรียกว่ากล่องเรดาร์นั่นเองนะครับตัวกล่องเรดาร์เนี่ยก็จะทำให้เทคโนโลยีในการขับขี่ของตัวรถเนี่ยเขา ขั้นสูงยิ่งขึ้นนะเวลาขับแล้วใช้ระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาจะรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าให้เองด้วยนะครับพร้อมจนถึงจุดหยุดนิ่งแล้วก็มีโหมด Stop and Go ด้วยเพื่อให้ตัวรถเนี่ยจอดแล้วเขายังไปได้ต่อได้เองอีกด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยมีระบบเตือนกันชนหน้ามีระบบเตือนกันชนหลังระบบ Blind Spot Radar มีให้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้อง เอ ดี เอ เอส เนี่ยยังตรวจจับในส่วนของ Lane Centering นะ เวลาที่รถเปลี่ยนเลนเราต้องเปิดไฟเลี้ยวนะไม่งั้นเขาจะเตือนสั่นมาที่พวงมาลัยนะหรือว่า กรณีฉุกเฉินที่เราง่วงนอนเนี่ยเวลาที่เรา หักพวงมาลัยเลี้ยวออกจากเลนอย่างเงี้ยเขาจะเตือนไปที่พวงมาลัยนะทำให้เรารู้ตัวนะ และก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่หยุดนะเขาจะมีสัญญาณเตือนให้เราด้วยนะครับแบบ มือเราปล่อยพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยแบบหลับหลับในอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม โอเคมาถึงด้านข้างดีกว่า ด้านข้างนะครับมีการตกแต่งนะครับก็คือเติมโป่งซุ้มล้อแบบนี้เนาะเป็นโป่งซุ้มล้อ ของ Victor นะตัวนี้ก็จะเป็นการผสมผสานนะกระจังหน้า Victor เนาะชุดแต่งเป็น เอ เค ซี แล้วก็ตัวซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็น Victor เช่นเดียวกันนะตัวซุ้มล้อเนี่ยติดตั้งมาเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมันดูวายขึ้นแล้วก็ครอบคลุมในส่วนของตัวล้อแม็กที่เราเปลี่ยนมาใหม่นั่นเองนะเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนล้อแม็ก มาเนี่ยตัวล้อเดิมเนี่ยมันมีความโตแค่เจ็ดนิ้วนะแต่ล้อแม็ก ที่เราเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยความความกว้างของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่เก้านิ้วทำให้ล้อเนี่ยมันอาจจะยื่นออกมาจากตัวรถนิดหน่อยนะก็มีตัวโป่งซุ้มล้อเนี่ยคลุมเอาไว้นะฮะเพื่อป้องกัน ตำรวจจราจรด้วยนะฮะล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ครับเรียบร้อยก็คือตัวล้อแม็ก Wake นั่นเองนะตัว Wake เนี่ยก็เป็น VAGE Frowfromming เป็นล้อแม็กที่มีน้ำหนักเบานะฮะล้อแม็กที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยก็ทำให้ช่วงล่างเนี่ยเขาลดภาระในส่วนของการทำงานที่หนัก มากยิ่งขึ้นเนาะล้อแม็กเบามันก็ลดภาระตัวช่วงล่างไปนั่นเองทำให้ช่วงล่างเนี่ยเขาใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะล้อแม็กมีขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นลายก้าน วาย แบบนี้นะแล้วก็เป็นสีดำเป็นสีดำเงาแบบนี้นะหรือที่เขาเรียกว่าตัว glossy black นั่นเองนะครับ ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วตัวนี้จับคู่มากับยางโตโย เอ ที นะซึ่ง เป็นการจับคู่ที่ยอดฮิตมากๆเลยตัวยางโตโย เอ ที เนี่ยต้องบอกว่าเขาวิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นตัวถนนเรียบแบบนี้นะหรือว่าถนนที่เป็นแบบออฟโรดในการปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถทำได้นะแต่ว่าต้องบอกว่าอาจจะ ปีนได้ไม่มากเท่าไหร่นะเขาจะเน้นในส่วนของพื้นเรียบมากกว่านะครับมันดีตรงที่มีเสียงที่นุ่มเงียบเนาะเวลาที่เราวิ่งไปเนี่ยยางเขานุ่มเงียบมากเป็นยางญี่ปุ่นเขาเรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะจัดทรงสุลต่านนะครับแบบไหนจัดทรงสุลต่านก็คือเขามีการโหลดลงมาสองนิ้วนะครับเพื่อเพื่อปรับ balance ให้กับตัวรถเนี่ยเขา มีความแน่นหนึบมากยิ่งขึ้นด้วยชุดโหลด Profender นั่นเองตัวนี้ชุดโหลดเนี่ยเขาใช้เป็นตัว three way Adjustable นะฮะตัวชุดโหลดตัวนี้เนี่ยเขาปรับความนุ่มความหนึบได้ทั้ง High Speed และก็ Low Speed High Speed หมายความว่าอะไรครับเวลาที่เราวิ่งรถเร็วๆเนี่ยเขาก็มีความนุ่มเวลาที่เราตกหลุมกระแทกเขาก็มีความนุ่มเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยของชุดช่วงล่างที่เป็นชุดโหลดนะครับก็ ต้องบอกว่าคันนี้สุดจริงๆนะในส่วนของช่วงล่างนะอ่ะมาถึงเบรกเกือบลืมพูดนะฮะเมื่อกี้จะลุกเดินไปข้างหลังแล้วตัวเบรกนะครับมีการเปลี่ยนมาใหม่นะเป็นเบรก Custom Brembo Panamera ตัวนี้เป็นเบรก ยี่สิบเอ็ด แซด เลยนะฮะคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยทำเป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้นะยอดฮิตมากๆเลยสีของเขาก็จะตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำเนาะ ลงตัวมากๆตัวเบรกเนี่ยเขาเปลี่ยนทำไมล่ะเขาเปลี่ยนเพื่อให้ performance ในการเบรกเนี่ยมันมันดีขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขามีถึง สองร้อยสิบ แรงม้าเนาะก็ถือว่าแรงพอสมควรเบรกพวกนี้นะครับเขาอยู่ในรถที่เป็นรถยุโรปไม่ว่าจะเป็น Lambo Ferrari Audi อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะใช้เบรกแบบนี้ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะลูกสูบเขาเยอะขึ้นนะครับลูกสูบ ตัวเบรกเนี่ยครับมีหกลูกสูบเบรกเดิมมีแค่สี่เท่านั้นด้านหลัง มี สี่ ลูกสูบของเดิมมีแค่ สอง ลูกสูบเท่านั้นทำให้มันมีการเบรกที่ดีขึ้น ระยะเบรกสั้นลง ลดความเร็วของตัวรถได้เร็วมากๆทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะบวกกับตัวจานเบรกครับผมจานเบรกเนี่ยเป็นจานแบบขยายขยายให้ใหญ่ขึ้นก็ทำให้สูบเบรกเนี่ยมันเรียงกันได้อย่างลงตัวมีตำแหน่งจับที่ดีมากขึ้น balance ในการจับดีมากขึ้นนะครับจับได้แน่นหนึบมากขึ้นเพราะว่าตัวจานเบรกเขามีการเซาะรายเซาะร่องมาแบบนี้ด้วยนะ ลดความร้อนของจานเบรกด้วยนะครับทำให้เบรกได้ดีขึ้นมากๆนั่นเองนะบอกได้เลยว่า ในส่วนของเบรกเนี่ยที่เป็นแบบพรีเมียมแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าฉุกเฉินเราได้ใช้เบรก ในการแก้ปัญหาฉุกเฉินสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่ามันคุ้มกับการที่เรา มีชีวิตรอดกลับไปแล้วนะแล้วก็ปลอดภัยทั้งกับตัวเองปลอดภัยทั้งครอบครัวของเราที่อยู่ในรถนะแล้วก็ปลอดภัยกับเพื่อนร่วมทางด้วยนะฮะ ในส่วนของตัวรถนะฮะกุญแจเนี่ยเป็นแบบ smart key เลยใช้งานง่ายมากๆนะครับเวลาที่เราแตะแบบนี้เขาจะล็อกประตูนะครับแล้วเวลาที่เราล้วงมือเข้าไปเขาจะเปิดแต่ตอนนี้กุญแจมันอยู่ในรถนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยพอรู้อยู่แล้วว่ากุญแจ smart key แล้วก็ระบบของการเปิดปิดประตูแบบนี้มันใช้งานแบบไหนนะครับ ตัวรถกระจกมองข้างนะครับ มีสัญลักษณ์ Blind Spot มาให้นะครับไฟเลี้ยวมีมาให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้เรียบร้อยนะครับและยังให้มุมมองไปที่หน้าจอกลางแบบ Bird Eye View อีกด้วยนะฮะทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นการถอยหลังนะครับหรือว่าจะเป็นการขับเทียบข้างนะ เราจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับอ่ะไปดูข้างหลังกันบ้างนะล้อหลังเนี่ยเบรกเขาจะมีตัวคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้มาให้เพิ่มเติมนะ สวยไหมท่านผู้ชมดูหล่อมากๆเลยนะพอ เราใส่เบรกเข้าไปแล้วเนี่ยมันดูเต็มซุ้มนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ได้แล้วนะยังได้ในเรื่องของความหล่อความเท่ด้วยนะ มาถึงด้านหลังครับผมท่อเนี่ยมีการเปลี่ยนมาใหม่ตัวนี้จะเป็นท่อสูตรของ เอช เค เอส นะเป็นท่อจากแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่ปลายนะครับเขายิงยาวเปลี่ยนมาตั้งแต่คอกลางตรงนู้นเลยนะครับยาวมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวจุดเด่นของท่อ เอช เค เอส เนี่ยเขาจะมีปลอกครอบท่อเนี่ยเป็นแบบ Kevlar และเป็น Kevlar แท้ท่านผู้ชม ลองดูใกล้ๆได้เลยนะครับตัว Kevlar แท้เนี่ยจะเป็นผ้าที่ใช้ห่อเข้าไปนะแล้วก็เคลือบน้ำยาเรซินนะและขัดให้เงานะครับ ก็ดูพรีเมียมมากๆเลยสแตนเลสเป็นสแตนเลสแบบ สามศูนย์สี่ ให้เสียงที่สปอร์ตนุ่มทุ้มนะเวลาที่เราขับขี่เนี่ยเราก็จะ มีความเร้าใจเนาะเวลาขับขี่แบบบางทีเราขับเงียบๆไม่ค่อยเป็นนะเนาะก็ต้องเติมท่อสักนิดหนึ่งนะเพื่อให้มันครบสูตรนั่นเองนะทั้งแรงม้ายังเพิ่มขึ้นอีกสองแรงม้าด้วยนะ ที่ผมพูดว่าเพิ่มขึ้นสองแรงม้าเพราะว่าเขามีการขึ้น dyno test มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันขึ้นจริงนะฮะ ไฟท้ายยังเป็นไฟท้ายแบบ Signature แอล อี ดี นะแบบนี้เลยนะแล้วก็ ตัวไฟหรี่ของเขาเนี่ยเป็น แบบ Mustang style แบบนี้นะตัวนี้เป็น Signature อีกเช่นเดียวกันนะของรถยนต์ Ford นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดข้อดีของหลอด แอล อี ดี คือมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แล้วก็หลอดมันค่อนข้างโฟกัสชัดเจนมากๆเลยนะครับที่แต่งเพิ่มมาครับจะเป็นในส่วนของตัวคาดเอวที่เป็นทรงคาเยนเนาะ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูดีกว่าทำไมไฟไม่ติด ติดไหมพี่ โอเคเนี่ยครับที่เขาเรียกมันว่าเป็นคาดเอวทรงคาเยนเนื่องจากว่ามันเป็นคาดเอวตัวคาดกลางหรือที่เรียกว่า middle spoiler นั่นเองนะครับแล้วก็เขามีไฟเลเซอร์ตรงนี้ครับ แบบนี้เลยจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ เหมือนอะไรครับเหมือนแบบ ไฟคาเยนเนาะหรือ ที่เรียกว่าตัวละครในมาเวลอ่ะเหมือนเจ้าตัวไซคลอปนะ ก็เท่มากๆเลยนะเท่ไปอีกแบบนะแล้วก็ตัว ครอบไฟท้ายเนี่ยก็มีตัวอักษร Everest แบบนี้นะที่มีทั้งไฟเบรกแล้วก็มีทั้งไฟถอยด้วยผมทำให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟถอยนะครับ นี่นะฮะ โอเคทุกคนเห็นไฟเบรกและไฟถอยเรียบร้อยเนาะครับผมแล้วก็ด้านหลังครับผมข้างล่างก็จะมีการเติมนะครับในส่วนของสเกิร์ตของ Victor นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็น เอ เค ซี เวอร์ชันที่หนึ่งด้านหลังเป็น Victor นะคือลูกค้าชอบแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวท่อเนี่ยก็เลือกเป็นท่อหลอกแบบ Infinity เนาะหรือว่าที่เป็นเลขแปดนั่นเองนะครับตัวท่อหลอกตัวนี้สามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะเป็นท่อแฝดที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับออกคู่นะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ชมนะเป็นสีโครเมียมก็ได้หรือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ก็ได้นะครับฝาท้ายยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ ของเต็มเลยนะครับข้างในกว้างขวางนะครับท่านผู้ชมดูเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยเขายังมีระบบ Jam Protection ที่ป้องกันการปิดหนีบด้วยนะครับในส่วนของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกว่าทาง Ford เนี่ย ดูแลมาเป็นพิเศษนะครับในส่วนของการรักษาความปลอดภัย ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะที่กำลังมี plan ที่จะออกรถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือว่า Ford Everest นะก็สามารถทักเข้ามาปรึกษามิสเตอร์พงษ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก หก แปด หรือว่าจะ add ไลน์แอดนะครับได้ที่ at sign นะครับ เอ็ม อาร์ ดอท พี โอ เอ็น จี หนึ่ง หก แปด นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับและเพื่อนๆที่ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้ผมไปรีวิวรถคันไหนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับหรือว่ามีปัญหาสอบถามอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะก็สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ในส่วนของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับฝากเข้าไปกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและคุณจะได้ไม่พลาดรับชมนะครับรถหล่อๆแบบนี้ก่อนใครเลยทีเดียวนะครับทั้งยังมีในส่วนของการทำคลิปสั้นเนาะ ติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดรับชมรถหล่อๆรถสวยๆแบบนี้นะแล้วก็ คลิปวิดีโอส่งมอบที่บรรยากาศชื่นมื่นกันบ่อยๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ